กิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ เรื่องพืชสวนครัวหรรษา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนรู้แบบบูรณาการ ในรูปแบบออนไลน์ Home Based Learning กระผมนาย Sowdee_Ali ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านท่าไทร ครูประจำชั้นป.5 ขอนำเสนอการเรียนรู้แบบบูรณาการ เรื่องใกล้ตัวนักเรียน เรื่องพืชสวนครัวหรรษา ซึ่งกิจกรรมการเรียนรู้พืชสวนครัวหรรษานี้ จะมีกิจกรรมที่หลากหลายและเหมาะสมกับนักเรียน ซึ่งในเรื่องพืชสวนครัวหรรษานี้ ครูได้มีกิจกรรมทั้ง 5 กิจกรรมให้นักเรียนได้ร่วมสนุก กิจกรรมที่ 1 คือสำรวจพืชสวนครัวหรรษา กิจกรรมที่ 2 คือการปลูกพืชสวนครัวกับผู้ปกครอง กิจกรรมที่ 3 คือ เมนูจากพืชสวนครัว กิจกรรมที่ 4 คือ From Garden to Kitchen กิจกรรมที่ 5 คือ พืชสวนครัวหรรษา เรามาเรียนรู้กิจกรรมเหล่านี้กันเถอะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กิจกรรมพืชสวนครัวหรรษา เรามารับชมวิดีทัศน์หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเสริมความเข้าใจให้นักเรียนและเห็นคุณค่าความสำคัญในสิ่งต่างๆ รอบตัวนักเรียน เรามารับชมกันเลย
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานพระราชดำริ ชี้แนวทางการดำเนินชีวิตให้แก่พสกนิกรชาวไทยมาอย่างยาวนาน
หลักเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร
ด้วยองค์ประกอบของหลักสามห่วงสองเงื่อนไข สรุปให้เข้าใจได้ง่ายๆ ดังต่อไปนี้ สามห่วง คือทางสายกลาง ประกอบไปด้วย พอประมาณในทุกอย่าง ความพอดี ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นให้เดือดร้อน มีเหตุผล การตัดสินใจเกี่ยวกับความพอเพียงนั้น จะต้องมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องอย่างรอบคอบ มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเอง เตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สองเงื่อนไขตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ เงื่อนไขความรู้ มีความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน นำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกัน เพื่อวางแผนอย่างรอบคอบในขั้นตอนปฏิบัติ เงื่อนไขคุณธรรม มีคุณธรรม ซื่อสัตย์สุจริต อดทน และมีความเพียร ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต ติ ตามเรื่องราวดีๆ ได้ที่นี่
และหลังจากที่นักเรียนได้รับชมวิดีทัศน์เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว นักเรียนจะเห็นความสำคัญของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ว่ามีความเชื่อมโยงกับชีวิตของเราอย่างไร ซึ่ง 3 หลักที่นักเรียนสามารถนำไปยึดถือปฏิบัติได้คือ 1. ความพอประมาณ การมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดี ซึ่ง 3 หลักนี้ถ้านักเรียนได้ยึดถือปฏิบัติ จะทำให้นักเรียนดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข หลังจากที่นักเรียนรับชมวิดีทัศน์ในตอน 1 แล้ว เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ตอนที่ 2 ซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับพืชสวนครัวของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่ 2 เลย